สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มพีที ริมทางหลวง สองศูนย์สอง ช่วงสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยในจังหวัดร้อยเอ็ด วิดีโอนี้จะพาสำรวจเส้นทางจาก อำเภอเกษตรวิสัย ไปจนถึงอำเภอจตุรพักตรพิมาน ซึ่งมีระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นถนนที่มีความสำคัญมากที่สุดอีกสายหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาหลายสิบปี ทางหลวง สองศูนย์สอง จะฉีกซ้ายไปอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ไปพุทธไทยสงฆ์ ไปปะทายนะครับ จะไม่เข้าตัวอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ และนี่ก็คือถนนปัทมานนท์ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ เข้าตัวอำเภอเกษตรวิสัย จะมีไฟแดงหน้าปศุสัตว์เกษตรวิสัย ขวามือคือโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ มาถึงตัวอำเภอถนนก็จะถูกบีบให้เหลือเพียงแค่สองเลน เนื่องจากเป็นชุมชนเก่าแก่ ไม่สามารถขยายถนนได้ เกษตรวิสัยเป็นชุมชนขอมเก่าแก่มาแต่โบราณ มีหลักฐานโบราณวัตถุเป็นที่ปรากฏคือ กู่กระโดน ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดธาตุ ก่อนจะร้างไปในช่วงขอมเสื่อมอำนาจ ก่อนที่ชาวลาวจะอพยพเข้ามาอยู่แทนที่ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหก โดยอุปราชเง่าแห่งเมืองสุวรรณภูมิ พร้อมบริวาร ได้นำผู้คนจากเมืองสุวรรณภูมิจำนวน สี่พันแปดร้อย คน มาตั้งเมืองเกษตรวิสัย ซึ่งได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากรัชกาลที่ห้า ให้อุปราชเง่าเป็นเจ้าเมือง โดยพระราชทานนามว่า พระศรีเกษตราวิชัย และเป็นบ้านเมืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อำเภอเกษตรวิสัยมีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร มีประชากรจำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หมู่บ้านมาถึงสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัย ซึ่งอยู่ซ้ายมือนะครับ ต่อด้วยที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัย มาถึงสามแยกหน้าที่ว่าการอำเภอ ทางหลวง สองหนึ่งสี่ ก็จะเลี้ยวขวาขึ้นเหนือไปอำเภอจตุรพักตรพิมาน และตัวจังหวัดร้อยเอ็ด ขวามือคือโรงเรียนเมืองเกษตรวิสัยขวามือตลาดโลตัส และธกสเกษตรวิสัย ตรงนี้มีสี่แยกไฟแดงหน้าธกส บ้านหนองแวง ตำบลเกษตรวิสัย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสี่สายกาฬสินธุ์ช่องจอม เป็นทางหลวงแผ่นดินสายหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางตอนล่าง โดยเริ่มจากเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ผ่านอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอจังหาร อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอจตุรพักตรพิมาน และอำเภอเกษตรวิสัยของจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอท่าตูม อำเภอจอมพระ อำเภอขวาวสินรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ แล้วไปสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ชายแดนประเทศกัมพูชา คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าให้ฟังว่า ในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่ยังไม่มีถนนหมายเลขสองศูนย์สอง ชาวเกษตรวิสัยจะเดินทางไปนครราชสีมาหรือกรุงเทพ ต้องใช้ถนนเส้นนี้เดินทางขึ้นเหนือเข้าตัวจังหวัด เพื่อขึ้นรถโดยสารไปสารคาม ไปบ้านไผ่ แล้วค่อยวกลงใต้ไปนครราชสีมาอีกที เรียกว่าในสมัยนั้นจากเกษตรวิสัยไปนครราชสีมา ต้องใช้เวลาเดินทางเป็นวันกันเลยทีเดียวนะครับ บ้านหนองส้าวโพนงอย ตำบลเกษตรวิสัย ช่วงนี้ยังไม่ได้ขยายถนนก็จะมองเห็นผิวถนนเดิมที่เป็นสองเลนอยู่นะครับ บ้านคุยผง ตำบลเหล่าหลวง อำเภอเกษตรวิสัย ตอนนี้ยังอยู่ในเขตทุ่งกุลาอยู่นะครับ วิดีโอนี้ถ่ายช่วงเดือนเมษายน เราก็จะเห็นความแห้งแล้งของทุ่งกุลาสองข้างทางกันนะครับ จะเห็นสะพานข้ามคลองเป็นระยะระยะ ซึ่งคลองส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นคลองที่ขุดขึ้นตามโครงการอีสานเขียว เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้งในภาคอีสาน เข้าเขตอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านอีโคตร ตำบลศรีโคตร อำเภอจตุรพักตรพิมาน ถนนขยายเป็นสี่เลนอีกครั้งนะครับ บ้านหนองตอ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน มาถึงตัวอำเภอจตุรพักตรพิมาน ซ้ายมือตลาดโลตัส เมืองจตุรพักตรพิมานมีชื่อเดิมว่าบ้านเมืองหงส์ ตั้งเป็นเมืองจตุรพักตรพิมานเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันอำเภอจตุรพักตรพิมานมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบ หมู่บ้าน สำหรับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ช่วงจาก อำเภอจตุรพักตรพิมานไปจนถึงตัวจังหวัดร้อยเอ็ดแอดมินขอแยกไว้ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อวิดีโอจะได้ไม่ยาวจนเกินไป อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากทางช่อง พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ